ครับในวันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยเช่นเดิมนะครับในวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเรื่อง สำรับอาหารหรือสแนนหน้าศพนะครับสำรับกับข้าวที่เขาไว้เส้นให้กับศพของผู้ตาย แบงค์ยกสำรับหน้าหีบศพมา ยกสำรับหน้าโลงศพมา ในสำรับนั้นก็จะมีข้าวมีปลามีอาหารต่างๆนานาคือกับข้าวที่ญาติพี่น้อง ต้องการจัดไหว้หรือจัดให้ของให้ผู้วายชนได้กิน นะครับ ก็จะมีเช่นดังนี้ นะครับ ก็จะมีอย่างนี้ นะครับ บางที่ก็จะมีเหล้า บางที่เป็นเหล้าขาวเหล้าสีก็มีเหล้ายาปลาปิ้งหมากพลู ในจุดเนี้ยผมจะอธิบาย ให้ผู้ที่ยังไม่เข้าใจในด้านนี้ได้รับฟังนะครับ การที่มีสำรับกับข้าวเนี้ยให้ผู้ตายกิน ถ้าถามส่วนตัวผมแล้ว ว่าผู้ตายจะได้กินไหม ส่วนตัวผม ประสบการณ์ที่ทำงานด้านนี้ว่ากับข้าวที่ญาติพี่น้องได้จัดเตรียมให้ผู้ตายเนี่ย ไม่ได้กินนะครับ ก็คือคนโบราณเขาจะเอาปริศนาตรงเนี้ยคือเอาตรงเนี้ยมาสอนลูกหลาน ว่าให้ลูกหลานนั้น ได้หาข้าวหาปลาหรืออันใดก็ตาม ที่พ่อแม่หรือบุพการีนะครับได้รับประทานก็คือให้กิน ให้ทานตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ว่าตายแล้วค่อยหามาให้ท่านได้กิน นะครับมาจุดธูปจุดเทียนให้ท่านกินท่านก็ไม่สามารถที่จะรับรู้รับทราบหรือกินข้าวปลาอาหารหรือเครื่องเส้นเหล่านี้ได้ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ถามว่าพวกเนี้ย มีประโยชน์กับอะไรมีประโยชน์กับสรรพสัตว์ก็คือพอเอาไว้นานๆก็มดกิน ผลสุดท้ายเราก็ต้องไปเท ให้หมูเห็ดเป็ดไก่อ่าก็ นกกากินไปก็ไม่มีประโยชน์ เนี่ยครับพวกเนี้ยเนี่ยก็เช่นเนี้ยก็คือเหล้านะครับที่เขาให้ผู้ตายกิน ก็ทานได้ครับ ก็ไม่มีอะไรก็เข้ามาสอนลูกหลาน ญาติพี่น้อง นะครับ พ่อแม่เราตอนมีชีวิตอยู่ท่านอยากจะทานอะไร หรืออยากจะกินอะไรให้ท่านนั้นดูแลท่านตั้งแต่ท่านยังมีชีวิต ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าท่านตายแล้วเราถึงมาหาให้ท่านกิน มันคงจะสายเกินไป มันคงไม่มีเวลาที่จะ ลุกขึ้นมากินเพราะว่าไม่เคยเห็นศพไหนที่เอาไปตั้งแล้วให้ศพได้กิน ไม่เคยมีศพไหนลุกขึ้นมากินนะครับ ตัวนี้ เช่นเดียวกัน อย่างข้าวเนี่ยก็เหมือนกัน ถามว่า ผู้ตายเนี่ย หามาไว้จัดเตรียมอย่างดีทุกอย่าง ผู้ตายกินได้ไหมผู้ตายก็กินไม่ได้ นะครับ ผู้ที่อยู่คือเราเนี่ย กินได้ นะครับ ถ้าจะหาอะไรให้ท่านกินให้หากินตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตไม่ใช่ว่าท่านล้มหายตายจากแล้วค่อยหา สิ่งที่ผู้ตายจะได้กินนะครับ ก็คือหนึ่ง เป็นบุญเก่าเขาที่เขาทำไว้ หรือบุญที่เขาได้สร้างไว้ตั้งแต่เขายังมีชีวิต เขาเคยให้ศีลให้ทานไหม นะครับเขาเคยให้ศีลให้ทานไหม ถ้าเขาไม่เคยให้ศีลให้ทานตายไปก็ลูกหลานจัดเตรียมให้หรือทำให้ก็ได้แต่ได้ไม่เต็มร้อย นะครับ ก็ไม่มีประโยชน์อันใด ในจุดนี้ถือว่าคนโบราณเขาทำจุดเนี้ยขึ้นมา เพื่อสอนลูกสอนหลาน ก็เหมือนคนเราน่ะ ทำนา จะเป็นนาปีหรือนาปังก็ตาม เราทำข้าวปีเนี้ย เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรายังไม่ได้กินข้าวใหม่แล้วนะ เรากินข้าวเก่าปีที่แล้วจนหมดเราถึงจะได้กินข้าวใหม่ ก็เหมือนกับคนเรานะ ที่ได้อยู่ได้กินมีบุญทุกวันเนี่ยได้ทำได้ร่ำรวยหรือว่ามีกินมีอยู่ ก็เป็นบุญกรรมเก่าที่เราเคยทำ เคยอุทิศหรือเคยทำทานทิ้งไว้ตั้งแต่ อดีตชาติ เราถึงได้กินได้อยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าเรา จะมาทำให้ตอนท้าย แล้วจะหวังผลเลยเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครหว่านข้าววันนี้ และได้เก็บเกี่ยววันนี้ หรือพรุ่งนี้เป็นไปไม่ได้ครับมันต้องข้ามอีก นะครับก็ตัวเนี้ยไม่มีประโยชน์อะไร ผมมาไขข้อสงสัยให้ นะครับ ตรงเนี้ยไม่มีอะไรทั้งสิ้น ให้รู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณผู้มี พระคุณต่อเราที่เขาเคยหาข้าวปลาอาหารหาข้าวน้ำให้เรากิน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ให้หาให้ดูแลท่านตั้งแต่ท่านยังมีชีวิต ไม่ใช่ว่าท่านล้มหายตายจากแล้ว เราถึงมาหาเราถึงมาทำทีหลัง มันก็คงจะสายเกินไป จะจัดเตรียมหรืออาหารหรูหราขนาดไหนก็ตาม ท่านก็คงไม่ได้กินที่ลูกหลานญาติพี่น้องทำให้ท่านก็คงไม่ได้เห็นเหมือนเราต้องการจะพูดอะไร หรือต้องการจะทำอะไรให้ท่านเห็นก็ต้องทำตอนท่านมีชีวิต ไม่ใช่ว่าท่านตายแล้ว แล้วมาทำ ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเหมือนเงินถ้าลูกหลานจะให้พ่อให้แม่ให้ตายายปู่ย่า ก็ต้องให้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิต พอท่านตายไปเสร็จยัดใส่มือท่านได้ ท่านก็ไม่สามารถเอาไปได้ มีแต่คนที่อยู่ข้างหลัง หรือสัปเหร่อเป็นผู้เอาไว้ นะครับ ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นก็ผมมาไขข้อสงสัยตรงนี้ให้ให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจเรื่องสำรับกับข้าวพวกนี้ ผมก็มาอธิบายท่านฟัง นะครับ ก็คือปริศนาของคนโบราณ ได้ทำไว้ให้ลูกหลาน ได้ดู ได้ศึกษา ได้มาพิจารณาหรือแก้ไข ถ้ามันสายเกินไปอะไรก็เอาไม่ทัน นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่ติดตาม ได้รับรู้รับทราบไว้ เพราะว่าผู้ตายไปแล้วนั้น ไม่สามารถจะลุกมากินหรือมาทานสิ่งของ ต่างๆที่ลูกหลานญาติพี่น้องได้ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหมากพลูบุหรี่เหล้ายาปลาปิ้งหรืออะไรก็ตาม ผู้ตายก็ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนมาได้ แม้กระทั่งเงินเหรียญบาท ที่ลูกหลานพอตายปุ๊บลูกหลานมาเหรียญบาท แล้วเขียนใส่กับกระดาษว่าจิเจรุนิ แล้วห่อยัดเข้าในปาก ให้ผู้ตายนั้นได้คาบเงินไปหรือนำเงินไป ผลสุดท้ายก็นำไปไม่ได้นะครับนำไปไม่ได้สักบาทเดียว พอเผาเสร็จเหรียญนั่นก็ต้องตกลงอยู่ใต้เมรุเหมือนเดิมตกลงกับขี้เถ้าสังกะสีตกกับสู่ดิน เช่นเดิมและก็เช่นเดียวกัน ไม่มีที่จะคาบไปได้สักท่านไม่เคยเห็นว่าใครเอาเงินเหรียญที่ยัดใส่ปากไปได้เช่นเดียวกันยกเว้น ลูกหลานญาติพี่น้องเก็บไปไว้เป็นที่ระลึกแค่นั้นเองครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ สำหรับคนใดที่ยังไม่เข้าใจในปริศนาหรือยังไม่เข้าใจเรื่องสำรับกับข้าวหน้าศพหรือสแนนเครื่องเซ่นเนี่ย หรือสำรับกับข้าวเนี่ย ที่ยังไม่เข้าใจ ที่ยังปฏิบัติว่าหาข้าวปลาไปคนตายกิน ไป มันเช้าแล้วมันสายแล้วให้หาข้าวให้คนตายกิน ไม่มีประโยชน์ครับผม แต่ก็ถือว่าที่ทำมาสืบทอดกันมาคือมันเป็นประเพณีปฏิบัติ หรือการสืบทอดต่อๆกันมา แต่เราไม่เคยรู้ความหมายที่ลึกซึ้งหรือไม่เคยรู้ความหมายที่แท้จริง ว่าพ่อแม่พี่น้องเราหรือบรรพบุรุษเรานั้น ท่านทิ้งปริศนาไว้ให้ลูกหลาน เหมือนการที่พระสวดอภิธรรมหรือมาติกาไม่ได้สวดให้คนตายนะครับ สวดให้คนเป็นได้ฟังได้รู้ในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ได้รู้เรื่องเวรเรื่องกรรม แต่แค่ท่านสวดไม่ได้สวดเป็นภาษาไทยเหมือนเราพูด แต่ท่านนั้นสวดเป็นบาลี แต่ท่านใดที่เรียนศึกษาหรือได้บวชเรียนที่แกะบาลีออกมาหรือเรียนการสวดอภิธรรมแปล แกะออกมาท่านถึงจะรู้ความหมาย ครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้ทุกท่านนะครับส่วนท่านใดที่ไม่ชอบในคลิปนี้ก็ขอให้ผ่านไป ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องตำหนิอะไร นะครับ ส่วนท่านใดที่ชอบก็ฝากติดตามแล้วก็อยากจะฟังเรื่องเล่าอะไร ก็สอบถามมาอันไหนที่ผมนำเสนอได้ผมก็จะนำเสนอต่อไปครับแล้วก็ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามอีกช่องหนึ่ง ผมกลัวช่องนี้จะโดนปิดกั้นคนดูกลัวผู้ติดตามไม่ รับรู้หรือกลัวผู้ติดตามหาช่องผมไม่เจอก็ฝากอีกช่องนึงด้วยนะครับอาจารย์แจ็คพันศพครับ ขอบคุณแล้วครับเออขอบ ขอบคุณครับผม